อานุมัดบกอานุเลจี้ไหลต่อการจนวุฒิแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยแล้วครับสวนกุหลาบขึ้นนำ1-0ครับ กันธนวุฒิกลิ่นขจรครับเอาแล้วครับประตูแรกมาแล้วครับสวนกุหลาบ จากหมายเลข15ครับกันธนวุฒิกลิ่นขจรดูครับใครยิง เป็นศิลปภพวันนี้เท้าซ้ายปัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ1-1ครับท่าข้ามพิทยาคมครับศิลปภพวันดีครับ ปั่นเท้าซ้ายลูกนี้เสียบเสาแรกเข้าไปครับ ศิลปภพวันดี ป้าแล้วก็เรียบร้อยครับมา อานุหมัดบกครับ โดนกับ ธนวัฒน์อานุวิ่งเข้าไป ป้าแล้วก็เรียบร้อยครับเอาครับสุกุหลาบไล่มาครับพัชรพล เรียบร้อยเหมือนกันโอ้โหยิงเสยขาดเข้าไปครับพัชรพลเหล่งกุลณัฐพัฒน์อ่อนจันทร์ครับ ดวลกับธนวัฒน์ แล้วโอ้โหพุ่งไปถูกทางแต่ว่าคว้าไม่ได้ครับเอาครับ ทิพย์แก้วแจ้งวิ่งเข้าไปซัดด้วยขวาแล้วก็ปัดได้ครับกวินพิทักษ์สาลีโอรับได้เอาครับโอ้ย ชนะสอน วิ่งเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเอาครับชนะสอนรัตนจันทร์แล้วตีลังกาโชว์เลยครับหมายเลข8อิสรพงศ์ครับ ซ้ายอิสรพงศ์แล้วเซฟอีกแล้วครับโอ้ยเอาครับโอ้ยสองช็อตติดๆครับกวินพิทักษ์สาลี ธนนท์นุชประมูลครับ สวนกุหลาบจะได้เข้าชิงหรือเปล่าครับ นนท์ซ้าย แล้วเรียบร้อยครับสวนกุหลาบเข้าชิงกับอัสสัมชัญธนบุรีครับโอ้โหพวกเขาทำได้ครับ สวนกุหลาบวิทยาลัยครับดวลจุดโทษเอาชนะท่าข้ามพิทยาคมไปได้ครับ